ไพ่อยากบอกอะไรคุณ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่1นะคะ ในอดีตนะคะ คุณอาจจะมีความเจ็บปวดเสียใจนะคะ ผิดหรือว่าผิดหวังนะคะ กับเรื่องราวนะคะ มีความทุกข์ทรมานหรือได้รับความทุกข์นะคะ แต่ต่อจากนี้ไปนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะ อะไรที่ทำให้คุณคิดมาก คิดเยอะ คิดหนักนะคะ คุณจะได้มีการตัดสินใจนะคะ ด้วยตัวของคุณเองนะคะ มีการตัดสินใจด้วยเหตุและผลของคุณนะคะ ขอให้คุณได้ทำบุญทำทานนะคะ หรือว่าคุณอาจจะเป็นคนที่ชอบทำบุญทำทานอยู่แล้วนะคะ และขอให้ยึดเหนี่ยว การไหว้พระสวดมนต์นะคะ คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์นะคะ จะเป็นเครื่องเหนี่ยวนำจิตใจคุณนะคะ และทำให้คุณได้รู้สึกมีความสุขนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ อะไรที่มันเจ็บปวดเสียใจนะคะ กำลังจะผ่านพ้นไปนะคะ ความทุกข์ความเสียใจนะคะ จะได้รับการปล่อยผ่านนะคะ แล้วก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาคุ้มครองคุณอยู่นะคะ แล้วก็ไพ่บอกว่า ขอให้คุณได้แบ่งปันนะคะ ช่วงเวลาของคุณให้กับผู้อื่นนะคะ หรือว่ามีการบริจาคนะคะ ให้ทาน คุณยังคงมีสิ่งดีๆอยู่รอบตัวคุณนะคะ ขอเพียงแค่คุณเปิดใจนะคะ มองเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆเหล่านั้นนะคะ ขอให้คุณลดละความคิดมากคิดเยอะนะคะ ปล่อยวางทุกสิ่งนะคะ แล้วเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ สำหรับผู้ที่เลือกกองที่2นะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณนะคะ ขอให้คุณละทิ้งนะคะ เรื่องราวที่เป็นทุกข์ในอดีตนะคะ คุณกำลังจะได้เจอสิ่งดีๆแล้วนะคะ ขอให้คุณอดทนและมีความมั่นใจในตัวเองนะคะ สิ่งดีๆรอคุณอยู่ข้างหน้า คุณจะได้ประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะคะ Six of Wands นะคะ ขอให้คุณเข้มแข็งกับทุกอย่างที่คุณเผชิญหน้านะคะ Strength นะคะ ขอให้คุณสู้กับเรื่องราวหรือปัญหาที่ได้เผชิญหรือว่าพบเจอนะคะ คุณจะมีเทวดานะคะ มาปกปักรักษาคุ้มครองคุณนะคะ บุญที่คุณเคยทำไว้นะคะ จะส่งถึงคุณนะคะ บุญจะส่งถึงคุณ ขอให้คุณได้เชื่อมั่นนะคะ หรือว่าพรใดที่คุณเคยขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นะ ท่านจะเมตตากับ คุณนะคะ พรจะสำฤทธิ์ผลนะคะ หนี้หรือว่าสิ่งที่ทำให้คุณเป็นทุกข์นะคะ จะได้รับการแก้ไขนะคะ แก้ตรงจุดนะคะ จะได้รับการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าทำการ เปลี่ยนแปลงให้เป็นสิ่งที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ไพ่ก็บอกว่า หากคุณได้ ทำงานนะคะ เกี่ยวกับงานออนไลน์ได้นะคะ สิ่งสากลนะคะ เกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์ หรือว่าเกี่ยวกับ ข้ามชาติข้ามประเทศได้นะคะ ต่างชาติได้นะคะ เกี่ยวกับแพคเกจจิ้งต่างๆนะคะ เกี่ยวกับการขนส่งการขนย้ายนะคะ จะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะคะ แล้วก็ขอให้คุณได้พักผ่อนนะคะ ดูแลตัวเองบ้างนะคะ จะมีเรื่องราวดีๆมาเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นสิ่งเติมเต็มให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะ สมบูรณ์ขึ้นนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ